สำบายดีอยู่ดีมีแฮง มิตรหมอแคน แฟนหมอกลอง พี่น้องหมอลำ ช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ ตอนนี้ 8 โมงครึ่งครับพี่น้อง พากันตื่นแล้วล่ะ ส่วนมาก ส่วนหนึ่งเขาเจ้าได้นอนในห้องแอร์ เพิ่นก็บ่ทันลุกแล้ว หลวงพ่อเจ้าอาวาสเพิ่นเปิดห้องแอร์ให้นอนไหมครับ นี่ไหม แอร์เย็นสวยๆ ไหม ไผสิอยากลุกเนาะ ซิมแดนเซอร์กับอยู่ใกล้งานห่างประมาณกิโลเดียวนึงไหม เดี๋ยวยังไปก็ได้เด้ ได้หยังล่ะพ่อ
นี่ปลากระป๋องเขาดิ
เอาพี่น้องทางไหนน่ะ คือมี โอ้ เพิ่นมาเก็บ
โอ้ เพิ่นมาเก็บหม้อเพิ่นเหรอ
หม้อหมูกระทะ
ไป
เอาเชิญ เดี๋ยวผม
ว่าสิไปเชิญหยังเดี๋ยวนี้
ผมว่าสิไปเบิ่งตลาด ไปเบิ่งแนวนี่ บ่มีรถไหม โอ้ ทีมคอนวอยเพิ่นกินหมูกระทะติมื้อคืนน่ะ โอ้ย คือมาตรฐานแท้ ขอโทษได้พิจารณาครับ หยัง โอ้ย คือมาตรฐานแท้พ่อ โอ้ย เพิ่นไปได้ปลามาไสน่ะ
ปลาก็ตามนั่นละ
ปลาตาม
ลักปลาหมู่นั่น ลักปลาวัดนี่
<laughs>
สองตัว
ผมอันอุตส่าห์บ่ไปนำเพิ่นนี่ เพราะว่าเมื่อวานนี่เพิ่นชวนไปตึกแหซุมทีมเวที
เออ
ผมก็ว่า ผมว่าสิมาตึกอ้างเพิ่นอยู่พี้วะ
เออ
แต่ว่ามันหาแหล่งน้ำบ่มี จักสิไปตึกไส ซื้อแหใหม่พร้อมนี่แล้วนี่
เออ
ผมว่าซื้อแหมาใหม่อยู่หั่น บ่ทันได้ลงถืกน้ำซ้ำ ว่าสิมาตึกอ้างเพิ่นปะนะ มาฮอดหยังบ่มีหม่องน้ำ มีแต่โนน โอเคล่ะ เอาเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ เชิญเลยพ่อ โอ้ย พ่อแหลมเราได้นึ่งปลานี่แล้ว แนวกินถืกปากผู้เฒ่า บ่ถืกปากจังได๋เนาะ เอา ไม่นุ่ยไปตลาดมาตินี่ พุ่นน่ะ
ไลฟ์สดตัวนี้
ไลฟ์บ่สดได้หยังแม่
ไปส่งงวดรถ
หมูดอกนี่มันคือมาตรฐานแท้ครับ วานไปจ่ายตลาด
ไปพูดดิ
ค่ารถจักบาท ฮะ ไปครับ
บัวขาเดียว
นี่มา ขาเดียว ห้วย ห้าขา ห้าเขากิน เดี๋ยวจะฟ้าว เล่าลงกันเนี่ย <laughs> ไม่นุ่ยมาท่านได้ตนรถซ้ำ โอ้ สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเลยนี่ บ่ได้ย่างมาพี้ อันนี้รูปหลวงพ่อหยังน้อนี่เนาะ คือคิดบ่ออกเนาะบัด สมเด็จพระนเรศวรมหาราชแท้ แม่นแท้ รินน้ำลงขี้ดินนี่จำได้ครับ พระองค์ดำ แต่ว่าหลวงพ่อนี่คิดบ่ออกเลยเด้อ หลวงพ่อนี่ พ่อหลอด
ครับผม
ไสบักเหย้าอยู่ไส
เอาอยู่นี่นะ
เหย้าคือเป็นสีสันๆจั่งซั้น
มันโอ้จะไปบอกให้มันได้ยินได้ครับ
เออเว้าบ่ได้เลยติ
โอ้ยบ่ได้
มึงเว้าลองเบิ่งซั้นแหล้วฟงคือลูกบอลนี่แหล้ว <laughs> เอาใส่เกิบเขาได้บ่ครับ
บ่ได้ครับ
เอา
ต้องถอดเพราะว่า ทำไมผมมีไม้เช็ดพื้นผมถูพื้นแล้วเลย
ตื่นไปวันเถอะเฒ่าผีปอบ
เอาพี่ปอบมันเจ้า
เจอไม่กินของกินน้ำเลยยังวะเบิดมือว่าเป็น
เม่นบ่ย่างมาทางพุ่นว่าโอ้ยว่าสิให้ไปถ่ายคลิปให้อยู่ก็ได้ ย่างไปเล่นนำกันแหน่เห็นว่าก็ได้
ไปคลิปยัง
เอาอยู่ใกล้ห้องน้ำห้องน้ำยุงบ่ซ้ำเอาบุญติอยู่นี่
โอ้ยบ่มี
บ่มี
คือสิว่าบ่มี
มีพัดลม
ตัวเดียวไม่มีเลยยุงน่ะ
เออมีเครื่องตัว
นี่แหละมีตัวเดียวเท่านี้แหละ
อันนี้บ่แม่นยุงตัวนี่
ไม่ยัง
แมงสีเสียด มันใหญ่กว่ายุงเนาะ
มีพัดลมอยู่เดียวเห็นบ่นี่
ฮึด
ติโอ้มี
พัดลม
บ่แม่นพัดลมกับบ่น่าจะมันก็ต้องอาจจะลอยมียองยองแยงแยงแหม
พัดลมพร้อม โอ้ยอย่าว่าใช้คำว่าหลอยมีเถอะครับ มีเห็นมีมาเตรียมตัวหลอยมีมันบ่มั่นใจปานใดวะ
นั่นล่ะมันบ่มีเลยแหม ถามแม่บ่ได้ไล่ยุงจักตัวเมื่อคืนนี่
มันไล่ยุง
เออ
อยู่หั่นก็บ่ได้ไล่ยุงครับ
เป็นจังได
ไล่แต่ผีหลอกกับหมาอยู่รอบเมรุ เอ้านอนอยู่รอบเมรุเมื่อคืนจะว่าเสียงหยังยึงยางยางยางเอามาเบิ่งกันน่ะมันสิยืนขยะอยู่ตอนไหนเนาะวะเหลียวบอกป้องเต้นก็บ่เห็นจักเที่ย บ่เห็นสรุปแล้ว แต่ว่าดึกๆก็มีเสียงหมานั่นล่ะหมาซอกคุห้างอยู่ทางเมรุพุ่น เว้นไว้ไปนอนพุ่นก็บ่ไปเว้ยว่าจะพาไปพิสูจน์อยู่แหม
ที่
พอหยุดว่าเจ้าไปเข้าไปผู้เดียวนี่คลิปนี่คนสิเบิ่งหลายเด้พะนะคันผู้เดียวก็บ่กล้าปานใดเด้มันถิ่นเจ้าของ
เขาไปใส่
เข้าไปหม้องเมรุนั่นล่ะ
อันมองสาลีเรือใต้ประตูเปิดได้อยู่บ่
เปิดได้ผมขึ้นไปไหว้เมื่อคืนแหมมื้อเช้าผมก็ขึ้นไปไหว้
ไปยาวเฮา
ขึ้นเปิดได้น่ะเปิดเข้าไปก็ก้มไหว้ก้มกราบอยู่หม้องบันไดเลยล่ะเพราะว่ามันเข้าไปบ่ได้
บ่
เออพอมันเข้าไปมันได้อยู่ แต่ว่ามันเข้าบ่ได้แหมแต่มันเข้าได้อยู่เด้
เนาะคือว่าซั่น
เอามันหมายความว่าจั่งใดวะ
คือเขามันเปิดประตูปุ๊บองค์เพิ่นสิอยู่ซื่อนี่แหม
เออ
คันเราเข้าไปเราสิไปก้มจั่งใดล่ะก็สิหัวไปหม้องอันนี้คือเข้าได้แต่ว่าเข้าบ่ได้ว่าซั่น
เปิดประตูกลับได้
ได้
เอ
ไหว้อยู่หม้อง
ผมย่างไปตี 3เนาะไม่เห็นไผเนาะ
อยากอยู่เด้ยาวสิพ่อ
เนี่ย
ย่างไปหาพ่อ
ไปติ
มันมันสวยเด้
คือบ่ย่างไปหาพ่อ
บ่รู้ว่าพ่อนอนไสย่าง
ไปกราบไป
นอน
ไปบ่เห็น
อธิษฐานมันเป็น
อยู่ข้างรถเลยข้างรถฝั่งพุ่นเด้
ชิ้นส่วนของพระพุทธเจ้าเข้าใจปะ
บ่เห็นคนก็เลยย่างมานี่
มันหาโอกาสยากอยู่เด้
เห็นแต่ เอื้อยนอนอยู่นี่ครับ ก็เลยย่างกลับมานอน
ไอ้พยุทธนอนฟังพี่ เฒ่าหยองนอนเทิงรถพ่อนอนฟังรถทางปู่พญานาคทางพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณพุ่นพ่อนอนอยู่ฝั่งพุ่นผู้เดียว
อ๋อว่าย่างไปบ่เห็นเนาะ ย่างไปสองรอบเด้4 ทุ่มก็ไป ย่างหิวข้าวเลยลุกขึ้นมากินข้าว
มายามมาเยี่ยมยามศิษย์พี่เยาว์ครับ
ไอ้ยาวลุกมาตีได้ปะตีสี่หิวข้าวว่าซั่น
พอสิไปตลาด ติโอ้มึงเป็นบ้าหยังมาหิวข้าวตอนตีสี่
สั่งเซเว่นให้แหน่ว่าซั่น
6 ทุ่มคืนนี่ผม
ติหิวข้าวอะ
แม่น
เอาสั่งเขามาส่งอยู่ติ
เขามา7 โมงเขาไม่ส่งฮอด
เออมันก็มีเวลาของเขาอยู่เนาะเขามาวัดป่าไผสิอยากมาหาข้อมึงตีสี่บัดนี้แหม
เขาอยู่เออ
โอ้ยเฒ่าผีปอบเอ้ยเนาะ
ก็เลยสั่งไปให้มื้อเช้านี่ มามื้อเช้า
เป็นตาฝันอยู่แต่ว่าฝันอยู่
ฝัน
ฝันว่าได้ไปงานศพเพราะมันอยู่ใกล้เมรุเนาะ
เงียบเงียบ
แต่ว่าตื่นมื้อเช้ามาเห็นพี่น้องโพสต์ว่าพี่น้องทางบุรีรัมย์ตายบัดนี้ เอาคือพอดีคักแท้ซั่นดอก
เงียบแฮงเงียบแบบเงียบเลยอะ
เงียบ
เงียบดีสมวัดไปดี
เอาอยู่นี่สิบ่เงียบเท่าหม้องพ่ออยู่ดอกอยู่นี่เงียบมันก็บ่ได้ตื่นเต้นอิหยังเดะนี่ ไอ้ เว้นหม้องพ่ออยู่นี่คันเงียบตื่นเต้นเลยนี่ เหลียวพอประตูไอ้หม้องเฮารูดซิปนี่พ่อสิเหลียวไปทางเมรุตลอดเลย
วางเวงเลยเนาะ
เพราะมันแจ้งอยู่นี่ แจ้ง มันมีไฟอันนั้นแหมโซลาร์เซลล์พอลางๆพอเหลียวเห็นหยังแต่ก็บ่เห็นหยังดอก
ผู้ใดกางเต็นท์อยู่ลอนรอรถพอคือ
พยุทธไหม
เอาบ่
เออพยุทธก็แม่ติงนอนหั่น
รถไปที่ออกจากโมงนี่
บ่ต้องท่าซุมนั้นมาก่อน
โอ้ถ้าคันนั้นมา
เวที
ท่าซุมเวทีนั่นแหล้วมาซุมเวทีว่าทันมาจักคนเดะนี่
เขาจะเอาไปใส่
เอาเพิ่นเมียบ้านตอนนั้นบ้านเพิ่นอยู่ชัยภูมิแหม
เอาบ่
เออ
บ่ไกลดิ
โอ้ยก็เฮาเล่นอยู่ชัยภูมินี่ไกลเสียก็สิร้อยกว่าตั่ว
เออซ้ำทาง
ก็สิมาแก้งคร้อภูเขียวคือเฮามานี่ตั่ว เลี้ยวซุมแพเลี้ยวขวาไว้มานี่
รถเวทีมาบ่เบิด รถเวทีมาบ่กี่คันเนาะบ่อยู่นี่
มาแต่ผมผู้เดียวรถเวทีนั่น
เจ้ากับพ่อยุทธ
รถพญยุทธก็บ่แม่นรถเวที เว้าพื้นรถเวทีนี่มาแต่ผมผู้เดียว ทีมชัยภูมิอยู่พุ่นหมดเลย
อยู่บ้าน
แม่นหกคันอยู่พุ่นหมดเลย
ป้าดอยู่ใส่พุ่มหกคัน
แม่น ก็รถลำโพงสองรถพื้นเวทีสองรถไอเอสคันหนึ่งรถเครื่องปั่น
เออ
อยู่พุ่นหมดเขาเจ้าไปตึกแหเพิ่นชวนไปอยู่บ่ไปนำเพิ่นเมื่อวาน ว่าสิมาตึกอ่างเพิ่นอยู่ทางพี่เพิ่นนะ มาฮอดนี่บ่มีฮอดบ่เห็นฮอดน้ำนะ
แล้วไปเขาไปเฮ็ดคลิป
มาเยี่ยมยามศิษย์พี่เยาว์เอาไผนอนอยู่นี่ ข้อยคือเว้าแรงแต่เขาเจ้าบ่ฟังบ่แรงแล้วติ
จะไปหาสอนคนงามเนี่ยนะไป เบิ่งเขา
ขอโทษขออภัยเด้อลูกหลาน บ่รู้ว่ามีคนนอน ได้เว้ากันบักแรงบัดนึง
เขาบ่ฮู้ดอก
บ่รู้เมียเนี่ยมันติงอยู่
ติ
<laughs> มาเยี่ยมยามศิษย์พี่เยาว์ครับ แต่ว่ามาฮอดเล่นบ่เห็นหยังนี่พอหลอดนั่น
เป็นหยัง
เบิ่งการ์ตูนโดเรม่อน กับอันอิหยังก่อ อิหยังก็หมาแมวทอมแอนด์เจอรี่แหม
พร้อมเป็น
<laughs> โอ้ยเฒ่าผีปอบเอ้ยเนาะ เอาขอบคุณพี่น้องหลายๆครับพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีบ๊ายบายปูนๆ
TikTok บ่แม่